สวัสดีครับ มาจอบปลาครับ เมื่อกี้ฝนตกแห้งๆครับ น้ำกำลังไหล มาหาเบิ่งปลาเล่นน้ำครับลางเทื่อได้ปลาครับ มาครับติดตามเบิ่งน้ำกันครับ พอฝนตกน้ำก็ไหลครับ เดี๋ยวหาเบิ่งปลาครับ นี่ครับ เห็นมาแล้วนี่นี่นี่ครับ แล่นขึ้นมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ เห็นชัดเจนเลยครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ปลาขาวครับ หลังจากฝนตกอะ ก้อนเมฆก็หายไปครับ ก็ บ่ครึ้มปานใดครับ มึงเป็ดลอยน้ำครับ ชิวขนาดเลยครับ ลอยน้ำหากินปลาครับ พาออกมาเบิ่งน้ำเบิ่งในครับเบิ่งธรรมชาติ น้ำกะไหลกำลังพอดีเลยครับนี่ครับ น้ำใสเลยครับมื้อนี้ เบิ่งเป็ดปิดท้ายครับ บ่ไปใส่ครับเลาะเลาะไปเลาะมาครับเป็ดสองตัวนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ